ทำจมูกที่ไหน ต้าเหนิงกัญญาวีเผยแล้ว ทำจมูกที่ไหน หลังจากที่กลายเป็นต้นแบบเสริมจมูกของสาวๆบอกเอาจมูกแบบต้าเหนิงบางคนไปทำถึงเกาหลีรู้เรื่องเลยทีนี้ ด้วยความสวยและใบหน้าคมหมวยของต้าเหนิงกัญญาวี โดยเฉพาะจมูกที่สันเป็นคมและโค้งงุ้มได้รูปพอดี จึงไม่น่าแปลกเลยที่จะมีคนเอารูปต้าเหนิงไปที่คลินิกเสริมความงามและบอกว่าเอาจมูกแบบต้าเหนิงจนเกิดความสงสัยกันมาอย่างยาวนานว่าต้าเหนิงทำจมูกที่ไหน ล่าสุดต้าเหนิงได้ออกมาไลฟ์และพูดถึงเรื่องการทำจมูกว่าก่อนหน้านี้มีคนไปเกาหลีเพื่อไปทำหน้า และมีคลินิกหนึ่งเคลมว่าต้าเหนิงทำจมูกที่นี่ ซึ่งอย่าไปเชื่อเพราะต้าเหนิงไม่ได้ทำจมูกจมูกที่เห็นนั้นเป็นของจริง พร้อมกับโยกจมูกแรงๆให้ดู ส่วนที่มีคนบอกว่าทำไมจมูกของต้าเหนิงไม่เหมือนกันเลย ในแต่ละวันต้องบอกว่า ช่างแต่งหน้า ลงคิวยากมากทำให้ต้องเปลี่ยนช่างตลอดแต่ละวันช่างแต่งหน้าเป็นคนละคนกันและหน้าก็จะเปลี่ยนไปตามช่าง ถือว่าเป็นคำตอบที่ชัดและเคลียร์มากจมูกสวยพ่อแม่ให้มาสมฉายาใบหน้าลูกรักพระเจ้าของจริง